กินไปอยู่ค่ะ ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย ข้าวผัดผัก ผัดผักใส่ข้าว หรือใครจะเอามาส่ง ไม่ work เท่าไหร่ แต่พอกินได้ ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย เต็มสิบเต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ สี่จุดห้า อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี้คือจินตนาการ ให้คะแนนสิกินได้ จะสุกมากสุกน้อย อืม เค็มๆหวานๆไม่ work เท่าไหร่ แต่พอกินได้ สี่จุดห้า กินไปอยู่ค่ะ ค่อนข้างนัวลึก ข้าวผัดผัก ผัดผักใส่ข้าว มาบินป้วนเปี้ยน อีกคำ เต็มสิบเต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย สุดท้าย ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี้คือจินตนาการ ให้คะแนนสิ ค่อนข้างนัวลึก มาบินป้วนเปี้ยน อีกคำ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี้คือจินตนาการ ให้คะแนนสิ ซื้อมาจากภาคใต้นะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆทำน้ำพริก มาลองดู ความสุขที่คิดไม่ work เท่าไหร่ แต่พอกินได้ กินไปอยู่ค่ะ ข้าวผัดผัก ผัดผักใส่ข้าว กินได้ จะสุกมากสุกน้อย อืม เค็มๆหวานๆได้นะคะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ้ำ อีกคำ สุด สี่จุดห้า เมนูข้าวผัด ใส่ผักเยอะๆ ใส่กุ้ง ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะค่ะ กุ้งที่เค็มอ่ะ ไม่ work เท่าไหร่ แต่พอกินได้ ค่อนข้างนัวลึก สี่จุดห้าพอ เน้นผักเอาแล้วกัน เมนูแปลกค่ะวันนี้ ทำเองต้องกินให้หมด เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแก้มือใหม่ เต็มสิบเต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ ซื้อมาจากภาคใต้นะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆทำน้ำพริก มาลองดู ความสุขที่คิด ซื้อมาจากภาคใต้นะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆทำน้ำพริก มาลองดู ความสุขที่คิด ค่อนข้างนัวลึก สี่จุดห้าพอ หวานอะ เค็มๆหวานๆ ซื้อมาจาก ภาคใต้นะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กๆทำน้ำพริก มาลองดู ความสุขที่กิน อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี้คือจินตนาการ ให้คะแนนสิหวานอะ เค็มๆหวานๆ ไม่ work เท่าไหร่ แต่พอกินได้ ทำเองต้องกินให้หมด เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแก้มือใหม่ สุดท้าย มันบินป้วนเปี้ยน อีกคำ ข้าวผัดผัก ผัดผักใส่ข้าว กินไปอยู่ค่ะ ได้นะคะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ้ำ อีกคำ สุด อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี้คือจินตนาการ ให้คะแนนสิ เต็มสิบเต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ เต็มสิบเต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย เค็มอ่ะ เค็มอ่ะ ความอร่อยยังไม่ถึงครึ่ง กินเพื่ออยู่ หรือใครจะเอามาส่ง สี่จุดห้า หวานอะ เค็มๆหวานๆ เมนูข้าวผัด ใส่ผักเยอะๆ ใส่กุ้ง ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะค่ะ กุ้งที่ เน้นผักเอาแล้วกัน เมนูแปลกค่ะวันนี้ ปรุงอย่างเดียว คือกุ้ง สองสิ น้ำปลาด้วย เต็มสิบ เต็มสิบ ถามความรู้สึกตัวเองนะ